จบแล้ว
โจสวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อก
ใช่ วันนี้เราจะมามีข่าวมาอัปเดต
เหมือนที่บอกอะเราอยากจะถ่ายเป็นไดอารี่เก็บไว้สำหรับลูกหมาใช่ไหมอัปเดตด้วยว่าไอ้น้องโฟเนี่ยอยู่กับพี่ๆเป็นไงบ้างแล้ว
เพราะว่ามีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์อยากให้เราแบบว่าอัปเดตหมาหมาหน่อยว่ามันอยู่เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
จะได้สังเกตการการเติบโตของพวกมันไปพร้อมกัน
เราก็เลยจะมาถ่ายทอดให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดที่ทุกคนรับรู้ไปคืออีเด็กๆมันแหกคุกออกมาเป็นแล้วใช่ปะใครยังไม่ดูก็กดตัว ไอ นะคะส่วนตอนนี้อัปเดตเรื่องไหนก่อนเรื่องหน้าตาของโฟก่อนดีไหม
ก่อนอื่นเลยขอบอกทุกคนก่อนว่าโฟฟันหลอ
หมาฟันหลอ
เคยเห็นป้าหมาฟันหลอ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะลูกหมามันก็เป็นฟันน้ำนมเหมือนคนเว้ยมันจะต้องเปลี่ยนเซตฟันเนอะไหม
ใช่ แล้วมันขึ้นเร็วมาก
คือจะบอกว่ารอบแรกอ่ะมันหลุดเป็นซี่ฟันกระต่ายสองซี่ใช่ปะเราถ่ายไม่ทันแต่เราเก็บฟันมันไว้ทันแต่ครั้งนี้เป็นฟันข้างๆมันอะซี่ข้างๆจากฟันกระต่ายหลุดทีละคู่เลยนะครั้งนี้ล็อกถ่ายทันเป็นยังไง
มีภาพ
อย่างนี้ไง
ฟอขอหมอดูฟันหน่อยสิดูสิไหนดูอีกข้างสิหมาฟันหลอเขินนะเขินอาย
ผมไม่มีฟันแล้วอ่ะพี่ล็อกอย่ามาถ่ายผม
แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว
ไม่เอา
ไปไหนแล้วยิงฟันโชว์หน่อยแล้ว
ไม่
ฟันโชว์คนดูหน่อย
ไม่
ต่อมาหลังจากที่ลูกๆมันแหกกรงออกมาเป็นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นก็ปล่อยมันออกมาเล่นกันบ่อยๆมันจะได้ชินนึกออกไหม
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันต้องอยู่ด้วยกัน
ช่วงแรกๆก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงอ่ะเอ่ออย่างเงี้ยผ้าฉี่มันถลกหมดแล้วไอ้หมาหอยเลยกูก็เก็บไปสิพอแล้วไม่เล่นบนผ้าฉี่สักทีเหอะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ไปแกแล้วสิ่งที่วุ่นวายอย่างแรกก็คือผ้าฉี่มันไม่เคยอยู่ในที่ที่มันควรอยู่เลยเว้ยหลายๆครั้งเนี่ยมันเล่นจนผ้าฉี่แบบกระจัดกระจายไปแล้วก็มีครั้งหนึ่งผ้าฉี่มันถูกพลิกกลับด้านมันก็เลยฉี่ข้าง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 หลัง
มาทำแบบนี้
ความผ้าคือฉี่ถูกที่แล้วนะแต่เสือกความผ้า ไอ้น้องโง่
โอเคแล้วก็มาถึงเรื่องกินบ้างทุกคนน่าจะรู้สมญานามไซบีเรียนฮัสกี้อยู่แล้วว่ามันเป็นหมาที่
กินยากมาก
โฟเนี่ยมาใหม่ๆก็ไม่มีปัญหาเพราะเป็นลูกหมาไงแต่พอเริ่มโตเริ่มเห็นพฤติกรรมของลูกพี่มันซึ่งก็คือแฟรงค์ที่เลือกกินซะเหลือเกินมันก็เลยทำตามอะไรของมึงเนี่ย
เอาบอลไปแช่ในน้ำทำไม เจ๊ผมกินน้ำไม่ได้
ก็มึงเอาบอลออกมาก่อน โอ๊ย
ไม่กินข้าวบนนี้แต่กินข้าวที่มันหกลงไปในน้ำ แล้วนี่ให้ดูพฤติกรรมประหลาดของลูกเรานะอยู่ในชามไม่กินอยู่นอกชาม
เฮ้ย
เพิ่มความอร่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมในชามไม่กินแต่ถ้ามันตกออกมาข้างนอกนะ
นอกชาม
เฮ้ย กินดีกว่า เออกินด้วยนะ
เจ๊ดูดิมันกินข้างล่างกันหมดเลยไม่มีใครกินบนนี้เลยอะ จะเอาในถุงทำไมมันเหมือนกันมันอยู่ตรงนี้นี่ดูมันอยู่ตรงนี้
หมาหาย
นะน้ำหมด
พี่เหรอ น้ำ
แต่ว่าอีแฟรงค์เนี่ยเป็นไรไม่รู้ ชอบแย่งอาหารเด็กชอบแย่งอาหารอีโฟ
อันนี้เราต้องเท้าความก่อนนะก่อนหน้าที่โฟจะมาอยู่กับเราอ่ะมันอยู่กับพี่ๆน้องๆมันสี่ตัวจำได้ปะ
เออ
แล้วเวลากินข้าวเขาให้เป็นชามเดียวกันแล้วกินด้วยกันบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ ต้องแย่งไม่งั้น
เพราะฉะนั้นต้องแย่งกันกินใช่
เออไม่งั้นไม่ทัน
แต่พอมาที่บ้านเราอ่ะมันคือชามใครชามมันช่วงแรกๆน้องกินแบบแย่งมากเพราะมันชินกับว่าต้องแย่งกินแต่หลังๆพอน้องรู้แล้วว่าไม่มีใครแย่งอ่ะ
อืม
น้องก็เริ่มกินช้าลงจนเริ่มเล่นตัวว่า
ไม่กิน
พอไม่กินปุ๊บอีแฟรงค์เนี่ย
อีแฟงไปแย่ง
เสร็จโจรนอกจากกินบนพื้นแล้วยังชอบกินผ่านลูกกรงด้วยกินธรรมดาโลกไม่จำจริงๆไซอ่ะ ข้าวตัวเองไม่กินฮะ
เริ่มปฏิบัติการแย่งข้าวไอ้น้องโง่ ฮ่าฮ่า ไม่มีใครเห็นหรอก ผมก็ยังเป็นสายลับแบบสุดยอด นี่ ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น ทำไมมันไม่ได้กินสักที โอ้ ได้ละหนึ่งเม็ด ฮ่าฮ่า บอกแล้วผมโคตรเก่ง ผมเป็นสายลับ ว้าว น้ำของน้องมันช่างอร่อยสดชื่นมากเลยฮะเจเจ ไม่เหมือนของผมที่จืดชืดเลยฮะเจเจ น้ำของน้องเหมือนน้ำแร่บนภูเขาสูง
แล้วกลายเป็นว่าพออีแฟงแย่งอ่ะน้องมันก็กลับมากินเออวนลูปอยู่อย่างเงี้ย
กระตุ้นกันเองให้กินข้าวนะ
และที่อยากจะอัปเดตอีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เรายังช็อกอยู่
เอาเรายังไม่แน่ใจด้วยว่ามันมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมนั่นก็คือ
มีวันหนึ่งมันเป็นอย่างที่เราคิดแหละเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าถ่ายไม่ทันคือจังหวะนั้นกำลังทำงานกันอยู่แล้วหันไปเห็นพอดี
อะไรวะดึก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 
โฟมันกำลังเออเออแซงอยู่อ่ะเดี๋ยวนะหมาเด็กแค่นี้เองมันมันชื่อกระดูดูแล้วเหรอมันแบบชื่อกระดองดังแดงดองดังกันแล้วเหรอ มีภาพให้ดูนิดหนึ่ง
เออ
อ่ะเฮ้ยมากินข้าว
A few moments later.
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นไหม แล้วก็เราอ่ะพยายามจะฝึกโฟเข้าประตูเพราะว่าอนาคตมันจะอยู่กับแฟรงค์ใช่ไหม
อืม ใช
เราก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นก็ต้องให้น้องค่อยๆเรียนรู้กับประตูคุ้นชินกับประตู
่ แต่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นแบบนี้มาเร็วมาสอนน้องเข้าประตูดิมานี่มานี่ ไปไป แฟรงค์สอนน้องเข้าประตูหน่อย อ้าวเฮ้ยเข้าได้แล้วนี่ เฮ้ยมันเข้าเป็นโฟมา โฟ โฟมา เฮ้ยเอาว่าเด็กมันเปิดประตูเป็นแล้วโอ้โหก็ซิล่าก็ซิล่ากับคองเบ้าหน่อย น้อง
ดีใจ
น้องมีหมองแล้ว มันเข้าเองเป็นตั้งแต่ครั้งแรกอะ
ตบมือให้มัน
เออตกตกใจตอนแรกคิดว่ามันต้องวิ่งหัวโขกกระจกแน่ๆเลยแต่ปรากฏเฮ้ยไม่ฉลาดกว่าแฟรงค์แฟรงค์
ทำได้
และอย่างสุดท้ายที่เราอยากอัปเดตก็อันนี้เป็นสิ่งที่ครูแม็กเคยบอกเรานานแล้วว่าหมามันชอบเล่นดึงดึงชักเขย่อเว้ยตอนนี้มันมีเพื่อนดึงแล้วไงสิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะทุกวันเลยนะก็คือสิ่งนี้ เอ่อเกิดศึกแย่งชิง เอ่อเศษผ้าเน่าระหว่างควายกับวัวครับทุกท่านครับ ทุกคน แฟงลากน้อง น้องลอยแล้ว อืมเอาเข้าไปอืมโอ้ขาด ขาดแน่นอน พังพินาศ พังชัวร์อือหืออือหือไอ้น้องก็ไม่ยอมหรอกไอ้น้องก็ไม่ได้ยอมเลย อืมอืมเราเราไปกองเชียร์นะจิเนาะอืมเราไม่ไปแย่งกับมันเนาะขึ้นมาขึ้นมา แล้วพอมันชักเขย่อกันเองเสร็จสักพักหนึ่งอยู่ดีๆพี่ล็อกทาสมันก็อยากจะไปเล่นด้วยก็เลยกลายเป็นแบบนี้ มัน มันกลายเป็นหมากับคนไปแล้วเหรอ ช่วยกันชักเขย่อช่วยกันเร็ว อันนี้ช่วยเชียร์เหรอ
ว้าวอุ้ย
เฮ้ยขาดขาดขาด เฮ้ยน้องช่วยกันดึงแล้วช่วยกัน <laughs> ขาดแน่นั่นแหละค่ะชีวิตประจำวันสุดป่วนของชาวลัคกี้ทรีครอบครัวสติแตก ทาสหมาที่นี่ขนาดยังไม่มีฟูจินะ
คือฟูจิไม่สามารถจอยปาร์ตี้นี้ได้เพราะว่ามันตัวเล็กมากแล้วมันจะกลายเป็นกระสอบทรายทันที
เคยเอาฟูจิมาเล่นกับพวกมันแกมันปีนข้ามเลยนะมันสู้ตายมันเกาะทุกอย่าง
เออ
แบบทำทุกวิถีทางก็จะหนีจากไททันสองตัวเนี้ย
ใช่ก็เลยสงสารฟูจิก็เลยไม่เอามาจอยปาร์ตี้ฟูจิจะมาอยู่ในส่วนที่มันเราทำงานอะได้
เป็นเป็นส่วนศัตรูตรงนี้ ภาพ mirror ป่ะเนี่ย มันท่าเดียวกันเลย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ก็กระดึกดมเป้า
อืม
กัดทุกอย่างที่ขวางหน้าด้วย
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้า นี่เจเจเพิ่งจะดุให้หยุด พอแล้วพักบ้างแกจะเล่นกันทั้งวันไม่ได้ นี่ ใครกัดโซฟาขาด
เฮียฟูจิไงเฮียฟูจิ บอกแล้วเฮียฟูจิ เฮียฟูจิไงเฮียฟูจิอ๋อไม่ไม่ที่จริงแล้วเป็นพี่ร็อคค่ะ พี่ร็อคเป็นคนกัด
นั่นนี่โอ้ย